จะมีสักกี่เกมกันที่ตำนานในเรื่อง มันจะเกิดขึ้นจริง ในตัวเกม วันนี้ผมจะมาป้ายยาพวกคุณกับ Rise of the Tomb Raider lara มีการ เปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ ทั้งการต่อสู้การลอบเร้นแล้วก็ เอ่อ อืม อือฮึ นั่นแหละครับ แล้วก็ทักษะในการเอ่อใช้อุปกรณ์ของเธอนั้น ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนมากแค่ไหนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นภาคเอ่อ reboot มาตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว คือประมาณ สี่ ปีแล้วผมก็ลืมไปหมดแล้วด้วย ซึ่งแล้วผมก็ไม่แคร์ที่จะกลับไปเล่นอีก แต่ว่าผมได้มีโอกาสได้เล่น Rise of the Tomb Raider มันเป็น ประสบการณ์การเล่นที่ดีนะ ผมค่อนข้างชอบเอ่อการแก้ puzzle ในเกม แต่ก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น ซึ่งในช่วงแรกๆนะมันค่อนข้างง่ายหลังๆมันก็จะเริ่ม ปวดหัว มากๆ แล้วก็ พึ่ง ความรู้ที่คุณมีในเกมนั้น ในส่วนในระดับหนึ่ง ถ้าไม่รู้จริงๆ ก็อาจจะต้องไปหาดู Google มั้งใน YouTube ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครสอนทำหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ ในวิดีโอที่ผมโชว์ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย อาจจะคุณได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าชุดที่ lara ใส่นั้น ไม่น่าจะมีอยู่ในเกม ซึ่งคุณก็คิดถูกต้องแล้วครับ มันไม่ใช่ครับ ซึ่งมันเป็น mod นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยมั้งที่ที่ผม ยังเล่น เล่นเกมให้จนจบได้ มันก็คือการ mod นั่นเองครับแต่ มันอิสระมากๆเลยนะที่คุณจะ mod อะไรก็ได้ ก็ก็ก็แน่อยู่แล้วมัน ไม่มีใครมาห้ามคุณนะครับ ขนาดผมเล่นมอนฮันผมยังลง mod เลย เกือบตั้ง เยอะอยู่เหมือนกันประมาณสองสามคลิปได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์คลิปให้ดูนะฮะที่ผมอัดอัดไว้นะฮะของมอนฮัน นั่นแหละฮะคุณก็พอรู้ว่าความชอบผมประมาณไหนแล้ว ทำไมคุณไม่ลองกลับไปเล่นเอ่อ Rise of the Tomb Raider ถ้าคุณมีโอกาสได้กด รับเกมมาจาก Epic นะ ซึ่งตอนนั้นมันแจกฟรี เอาละฮะก็ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะป้ายยาใช่ไหม มัน ผม ผมทำได้ดีหรือเปล่า